ครับสวัสดีครับ รักสมุนไพรก็จะพามาชมสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชนิดไม้เถาขนาดกลางนะครับ มีด้วยกันสองชนิดนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสมุนไพร หนาวเดือนห้านะครับ หนาวเดือนห้ามีสองชนิดนะครับ ชนิดนี้จะเป็นชนิด เถากลมนะฮะแล้วก็หน้าตัด ก็จะเป็นรูปปีกผีเสื้อคล้ายๆกับ สามสิบสองกระดงนะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นชนิดเถาเหลี่ยมนะฮะเถาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใบจะเป็นใบลักษณะมีร่องนะฮะ นะครับ ชนิดนั้นเราเคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ชนิดนั้นจะไม่แรงนะครับ แต่ว่าชนิดนี้นะชนิดนี้ก็จะ แรงมากนะครับเนี่ยฮะลักษณะใบนะครับจะมีลายจุด นะฮะ เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ลักษณะใบนะฮะ ตัวนี้ก็คือ หนาวเดือนห้า หรือ ฝนแสนห้านั่นเองนะครับ ถ้าใครมีป่าสมุนไพรนะครับ ใครที่ชอบปลูกสมุนไพรก็สามารถทักมาได้นะครับ สมุนไพรหนาวเดือนห้าชนิดนี้นะครับ เป็นสมุนไพรที่ เป็นยาถ่าย รุนแรงนะครับ ใช้น้อยเป็นยาระบายนะฮะถ้าใช้มากเป็นยาถ่ายนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ มีพิษร้ายแรงนะฮะ คนที่เป็นโรคไตเบาหวาน ความดัน ไขมันไม่ควรทานนะครับ เพราะว่าจะทำให้ คนที่ป่วยเกิดหัวใจวายเฉียบพลันได้นะฮะแล้วก็ถ่ายอย่างรุนแรงนะครับ ท้องเสียอย่างรุนแรงใช้อย่างถูกวิธีนะครับ ถ้าใครมีสวนสมุนไพรก็ควรหาไปปลูกได้ แล้วก็เป็น วิทยาทานให้กับเด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าสมุนไพรหนาวเดือนห้าควรใช้อย่างไรอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วสมัยนี้ก็ ตามโคกตามป่าก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะว่าคนก็นำไปเข้ายานะฮะตัดไปเข้ายาบางท่านก็ตัดไปขายจนหมดป่าถอนเง่าถอนโคนก็มีนะครับ แต่ถ้าใครมี ป่าสมุนไพรก็ควรไปปลูกนะครับ ปลูกใต้ร่มไม้นะฮะเป็นไม้เถารอเลื้อยอาศัยต้นไม้ใหญ่นะครับนะวิธีการปลูกง่ายๆนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะฮะติดง่ายนะครับนะหนาวเดือนห้าหรือฝนแสนห้าเป็นยาแก้ไข้นะครับ แก้ร้อนในนะฮะแล้วก็เป็นยาถ่ายอย่างดีเลยนะครับ ถ้า ใคร อยากได้เก้าพันต้นพันธุ์ก็สามารถสอบถามมาได้เพราะเรามี เก้าพัน สมุนไพรมากมายสำหรับให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับสมุนไพร หนาวเดือนห้าหรือฝนแสนห้านั่นเองนะฮะลักษณะนี่ครับลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะครับ นะหนาวเดือนห้าหรือฝนแสนห้านะครับ เป็นสมุนไพรเป็นยาระบาย เป็นยาถ่ายนะฮะเป็นยาตัวที่ขับเลือดเสียดับพิษร้อนในร่างกายนะฮะคนที่เป็นไข้ร้อนในแล้วก็ คนที่มีอาการป่วยเกี่ยวกับโรคโควิดก็สามารถนำไปประกอบยาเข้ายาได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นประจำเดือนหรือเป็นไข้ทับฤดูไม่ควรทานนะครับ เพราะว่ายาชนิดนี้เป็นตัวยาที่ ขับเลือดเสียนะฮะถ้าใครที่เป็นไข้ทับฤดูไม่ควรทานนะครับ เพราะว่าหรือคนที่เป็นประจำเดือนก็ไม่ควรทานเช่นกัน เพราะว่าทานแล้วหรือว่าดื่มแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดออกเยอะนะฮะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ส่วนไพรตัวนี้เป็นยาแรงนะฮะปลูกไว้เพื่อเรียนรู้นะแล้วก็ศึกษาในตัวยาตัวนี้นะครับ หนาวเดือนห้านะฮะมีฤทธิ์ เป็นยาระบาย เป็นยาถ่าย แล้วก็เป็นยาแก้ไข้นะ เป็นยาฤทธิ์ร้อนนะครับ ไม่ควรใช้นะ ถ้าคนที่ยังไม่ศึกษาตัวยาตัวนี้นะครับนะ ถ้าใครมีสวนสมุนไพรก็ควรที่จะปลูกไว้ศึกษานะครับ สมุนไพรหนาวเดือนห้านะครับ สวัสดีครับ